และนี่คือปลาสายพันธุ์หนึ่งที่มีความพิเศษและทักษะที่น่าทึ่งสุดๆ ว่ากันว่ามันคือปลาเพียงชนิดเดียวบนโลกที่สามารถบินร่อนไปบนอากาศได้ เพราะนี่คือ Flying Fish หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ ปลานกกระจอก Flying Fish เป็นปลาทะเลตัวเล็กๆ มักพบได้ในทะเลเขตร้อนเช่นทะเลแคริบเบียน ทะเลจีนใต้ หรือมหาสมุทรแปซิฟิก มันมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนใครในโลก เพราะมันสามารถกระโดดขึ้นจากน้ำและร่อนไปบนอากาศได้ไกลถึง 200 เมตรในครั้งเดียว เจ้านี่ไม่ได้มีปีกแบบนกนะครับ แต่มันมีครีบอกยาวใหญ่คล้ายปีกที่ช่วยให้มันลอยตัวในอากาศได้เหมือนเครื่องร่อน เจ้าปลานี้ไม่ได้บินเอาสวยหรือโชว์ท่าเท่ๆ แต่ทำไปเพื่อเอาตัวรอด ศัตรูของปลานกกระจอกมีมากมาย เช่นปลาทูน่าและโลมา พอรู้สึกว่าถูกไล่ล่า เจ้านี่ก็จะกระโจนออกจากน้ำเร่งเครื่องแบบจรวด แล้วร่อนหนีศัตรูบนอากาศจนได้ชื่อว่าเป็นยอดนักหลบหนีแห่งท้องทะเล แต่ที่น่าทึ่งคือ ทักษะการบินของมัน โดยมันจะใช้หางตีผิวน้ำด้วยความเร็วสูงถึง 60 ครั้งต่อวินาที หรือประมาณ 3,600 ครั้งต่อนาที เพื่อสร้างแรงขับดันให้ตัวมันทะยานออกจากน้ำ ความเร็วที่มันทำได้ในช่วงกระโดดสามารถพุ่งไปได้ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ลองนึกภาพเหมือนมอเตอร์ไซค์ที่กำลังเร่งเครื่องเต็มสปีด แต่ปลานกกระจอกนี่ทำได้ด้วยหางของมันเองล้วนๆ ถือได้ว่าเป็นสุดยอดนักบิดแห่งท้องทะเลเลยก็ว่าได้ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าปลาฉลามทำได้แบบมันคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น